ยางมะม่วง เตรียมไว้กวาดขึ้นกวาดหลังคา แต่ลำไย ฮะ โยนอย่างนิดๆหน่อยๆก็ สะดุ้ง เออเก็บอีกเยอะ ไม่เสียดายหรอกค่ะดอก เพราะว่า ถ้ามันติดลูกอยู่ข้างบนหลังคา ก็ไม่ได้กิน มันร่วงมันเน่า มีแต่พวกบางพวก หนู นี่ นี่เดี๋ยวไม้กระไดขึ้นไปดู นี่ก็เครือเครือนี่ก็ต้องเด็ดเนี่ยนะ เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศข้างบน โอเค โล่งแล้ว เดี๋ยวดูน่าสงสารหลังคาบ้าน ปะแล้วนะคะ มองเห็นปะแล้ว ไม่รู้จะครบไหม ยังไม่ได้เข้าไปดูข้างใน นะคะ ให้มันโล่ง ไม่ให้ กิ่งมัน โน้มลงมาใส่หลังคาได้ เพราะว่า ถ้าใบมันร่วงมันก็จะลงพัดพัดลงมาได้เนี่ย ไม่กอง ถ้ามีกิ่งตรงนี้ถ้าใบมันร่วงลงไม่ได้ ดูนี่เนี่ย กิ่งมันลงโน้มมาทับจะดำหมดเลย เสียหมดเลยหลังคา ขาดหมดเลยค่ะ ยิ่งเก่าอยู่แล้วยิ่งมาขาดเพิ่มอีก โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ดูมือ <laughs> ดูมือด้านนี้ สู้ชีวิตค่ะ ขึ้นบันไดลงบันไดเนี่ยไปค่ะ